เออตอนนั้นที่หนูบอกหนูอยู่กับพี่จุนพี่เป็นอะไร
ฮะ
ตอนนั้นที่หนูบอกว่าหนูอยู่กับพี่จุนพี่เป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
หึ
เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่หรอ ใช่หรอ
อืม <laughs>
อืม ขี้หรอ
ก็ยังดีที่คือแบบไม่โกหกกันไง
เปิดเข็มขัด
เอ้าอย่างนี้ ทางไหน
ฮะ
ทางนี้ทางนี้ เนี่ยเดินไม่ค่อยคล่องอีกละ
โอ้
<laughs>
อุ้มบ่อยๆระวังหนูเป็นง่อยนะ
ไม่เป็นหรอกจะดูแลทั้งชีวิตแกได้
โอ้โห
อืม ก็ไว้ใจไงอะไรแบบ ก็น่าจะไว้ใจได้แหละอะไรประมาณนั้น
อืม มีใจได้ด้วย
<coughs> ได้เอาเปล่า
ได้สิคะ
<laughs> ก็สัญญาไว้แล้ว ถูกไหม
ใช่
อืม สวยไหมตรงเนี้ยเคยมายัง
ยังไม่เคยอะ
ข้างบนก็แบบบังไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
ใช่ตรงนี้สวยสุดแล้ว
โอเค
แต่ตรงไหนก็ไม่สวยเท่าข้างหน้า คนข้างหน้าสวย
อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมเลย แล้วหายยัง
อะไรอะ
ฉีดวัคซีนไง
อ๋อ ยังเลย
ยังไม่หายเลย
ใช่
อืม
ตกภูมิไม่ค่อยดีมั้ง
อืม เป็นไร ภูมิแพ้
ใช่
แพ้อะไร
แพ้พี่อะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
คุยไม่ค่อยเก่งหรอกแต่
อ๋อเน้นร้องเพลงจีบเหรอ
ไม่รู้สิ สวย
ใช่ สวยจริง
ใช่สวยจริงๆข้างหน้าเนี่ยสวยจริง
ๆโอ้
ๆอืม น่ารักด้วย น่ารักอยู่ ร้องเลยละกัน ร้องร้อง
โอเค
ไม่ผิดใจ ไหมที่ฉันจะยัง รักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะ รอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมอง ว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม เดินนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้นานสักแค่ไหน เธออยู่ที่ใด ยังรักกันไหมฉันไม่รู้ แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนไป จึงอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะเหงาและเดียวดาย ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะ รอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม เมื่อเธอมีทางชีวิตไม่เหมือนฉัน ฉันห้ามไม่ได้ แต่ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุดท้าย เกิดมาได้เจอคนที่ตามหามานานแสนนาน ก็เพิ่งรู้ ว่าฉันมีค่ามากแค่ไหน จะอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าฉัน จะไม่เหลือใคร ไม่ผิดใจ แม้ที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะ รอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันยังไง ฉันก็ยังเหมือนเดิม จะรอแค่เธอ ถึงแม้ใครหาว่างมงาย ไม่ผิดใช่ ไหม ที่ฉันจะยัง รักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะ รอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่มีใครจะมอง ฉันงมงาย ฉันก็จะรักเธอ จบแล้ว
เพราะ
ขออะไรอีกแล้ว <laughs>
มันเพราะจริง
ใช่อะเปล่า
ๆใช่
ใช่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ส่วนมากไม่ค่อยได้ร้องอะไรเยอะแยะหรอกก็คือแบบ ร้องแต่กับเพื่อนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
แบบปลุกระดมก่อนวอก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก่อนเล่น stage นี่ต้องได้ร้องให้พวกมันฟังเพลงนึงก่อนนะ มันถึงจะแบบมีอารมณ์สุนทรีในการเล่นอะไรมาเนี่ย
เออ มีอารมณ์เล่นแบบ
ใช่ อะโกยร้องก่อนเพลงนึงอะไรวะเนี่ย
<laughs> แต่ก็ร้องเพราะจริง
อืม
ไม่แปลกใจทำไมเขาถึงอยากฟัง
แต่ น้องยูก็น่าจะร้องเพลงเป็นนะถ้าที่ดู
อืมไม่
ทำไม
ร้องไม่เป็น
เป็นวันนั้นยังร้องแบบท่อนฮุกอันนั้นยังได้เลย
ไม่ไม่ไม่ร้องไม่เป็น
เพลงนี้ให้น้องยูฮะ
อือฮึ
น้องอยู่ นางฟ้าเพลงเนี้ย
โอ้
แต่เราหมาวัด
โห เกินไป
ฉันเผชิญกับความจริง ที่ไม่มีเธอวันนี้ รู้ตัวดีว่าเราต่างกันสักเท่า ไหร่ เธอนั้นเป็นดังนางฟ้า ฉันมันคนธรรมดา ยิ่งไขว่คว้าเท่าไรตัวเธอยิ่งสั่น ไกล เปรียบเทียบกับเขาคนคนละชั้นต่างกัน มากไป ทำดีแค่ไหนทำดีเท่าไร ก็ไม่มีวันแค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไร นานเท่าไร ก็คง ไม่ได้มาอยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดา ธรรมดา ไม่มีสิ่งจะรักนางฟ้า แม้เนิ่นนานจากวันนั้นเหมือนว่าเรายิ่งห่างกัน รักที่มีให้กันยังคงไม่หาย ไป เปรียบเทียบกับเขามันคนละชั้นต่างกัน มากไป ทำดีแค่ไหนทำดีเท่าไร ก็ไม่มีวันแค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไรนานเท่าไร ก็คง ไม่ได้มาอยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดา ไม่มีสิ่งจะรักนางฟ้า ต้องยอมรับว่าเราอยู่คนละโลกกัน คำว่ารักคงเป็นแค่ฝัน ไป เมื่อลืมตาขึ้นมาก็เข้าใจ ระหว่างเรานั้น มันไม่มีวัน แค่ ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไร นานเท่าไร ก็คงไม่ได้ไม่อยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดาไม่มีสินจะรา นางฟ้า แค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไร นานเท่าไรก็คงไม่ได้ไม่อยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดาไม่มีสินจะรักนางฟ้า ไม่มีสินจะรัก นางฟ้า
ใช่
วันนี้ไปเล่นอันนี้มาเขาเรียกอะไรนะทำงาน แก๊งมาขี่แบบรถสภาไปอ่ะ
อืม
กอด ขี่รถสภา
ไม่กอดตรงระเบียงเหรอ
ฮะ
ไม่กอดตรงระเบียงเหรอ
อ่ะขอตรงระเบียงก็ได้
<laughs>
ก็ ใช้รถสภาที่ซื้อมาไปเล่นฉกปืนกันนั่งสี่คนไป ทำคอนเทนต์ ใช่อย่างมันไม่เพะไม่เกมน่ะ
โอ้โห
จกทีแบบ
เขาเห็นเป็นรถสภาหรือเปล่า
ไม่รถสภาก็คือรถแต่ละแก๊งซื้อได้ไง
โอเค
อะไรเนี่ยเข้าเมือง stage 2ได้เลยเฮ้ย
อ๋อ
ต้องไปแล้ว
เออ สู้ๆนะคะ
พี่ส่งหนูตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
เปิดเข็มขัด
บ๊ายบาย สู้ๆนะฮะ
ครับเจอกันนะ
ครับผม